ก็เปิดคลิป
อะไร
ไปกินกะ
วะ
ตอนปิ้ง
วะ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 
บ่
เดี๋ยวพูดเปิดคลิปก่อนอย่าเพิ่งแดกเข้า
Ay, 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 I got the baddest bitch in my town. I had her jumping like a countdown. I told her look at all this money, wow, she's so thick, so I hit her with a bust down. I been making all this money.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
นี่
Poppy Playtime นะครับกับผม MMHTV หรือไม้นะครับแล้วก็เพื่อนของผมชื่อไอนะครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
ก็จะเอาไฟไปใกล้ปากคาเฟ่กัน <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Poppy Playtime แล้วซึ่งมาเล่นช้าแต่เล่นนะ ไหนดูดิ เขาบอกว่ามันน่ากลัว
เล่นช้าเล่นนะ มีน่ากลัวเลย
ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องก็ไปดูดูที่ช่องคนอื่นนะครับช่องผมไม่มีให้
อืม
เนื้อเรื่องเดี๋ยวไปขโมยของช่องอื่นมาใส่ให้
ขโมย
<laughs> คามุย
โอ้โห
โอ้โหแหลก อืมฮึ นี่อะไรคอมเหรอ
ตังตังตัง
อ่ะ
คอมปิว คอมพังคอมพัง คอมปิว คืออะไรวะ ให้เก็บเหรอ
เก็บแล้วใส่
โอ้ใส่ได้ด้วย
สอดใส่
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of
เละเละ
เปิด
innovation here at the Playtime Co. Toy Factory.
เออช่าง
You're seeing this, then you're trespassing.
ชื่อของแม่งเบาจังวะไอ้สัส
เตะบอล
ไม่ใช่เตะบอลดูเตะจอไง
Make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent care,
ทางไปอีกทางนึงเพื่อน
on our security. For example,
เฮ้ยไอ้ไอ้มึงดูดิซับแม่งเล็กลงด้วยเวลาอยู่ไกลอ่ะ
off, we'll turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
เยสสมจริง
And
ไปยาทำ
กูเที่ยอะไรยาวนักหนาวะ
ต่อยจอ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยของเล่น
what
วิญญาณสิงสู่
เขียวชมพูเหลืองแดง อะไรวะ เชี่ยเชี่ยนี่คืออะไรวะ หุ่นยนต์เป็นเมนเหรอ
หุ่นยนต์มีเลือดอ่ะ
หุ่นยนต์เป็นเมน
ไม่ใช่เมนแต่เป็นน้ำมัน
<laughs> น้ำมันเบนซินเก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วกล่องนี่คืออะไรนี่
เก้าหนึ่ง
กล่องนี้อะไรก็เก้าหนึ่ง อืมไม่ได้โนเสาร์ด้วย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เขาบอกว่าไอ้แขนยาวๆนี่มันก็คือแขนของฮักกี้วอกกี้นะ แขนยาวขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นแหละ เงียบเลย
เก็บมาใส่ โอ้โห จอจอจอพัง
นี่
แก๊ปแพ็ค
ชิคคน
ติดไปที่ด้านหลัง นี่
ต้องติดทุกคนแล้วต้องติดทุกคนใช่ไหม
ไม่สำหรับบางคน
เชี่ย จับไม้แล้วก็บีบเอาบีบไม่ได้ กีตาร์
เขาบอกว่าอย่าเอาไปยิงใส่หัวเพื่อนเราเดี๋ยวหัวเพื่อนขาดตาย
เชี่ยแรงแรง แรงเยอะมาก
Thank you. This is your pack. This blah blah blah. เอามาเอามา โอ้โอ้
ไหนอะ
โอ้เก้าอี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
น้ำหนักมากกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์กิโลกรัม โอ้โหยืดลูฟี่ ลูฟี่
อันนี้น่าจะเป็นตัวป๊อปปี้นะ
ลูฟี่ ลูฟี่ หมดแรงยืด ไปไหนต่อวะเอ้า <laughs> อากาศ
อืมโอ้สายหักสายหัก อืมเห็นปะ
ยืดกลับได้ด้วย
มีเลือดหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้เลย โอ้แสงสวยจัง
หุ่นยนต์มีเลือด
อุ้ยไฮไฟ ไฮไฟ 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 อะไรอ่ะ
เปลี่ยนมือ
อ้าว
อ๋อพัง
เสียงอะไรวะ นายไปเอามาจากไหนนะเพื่อนรู้ใจเราจังเลยอ่ะ
กุญแจกุญแจ
อืมเอามา
ของฟรี
อุ้ยแหลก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 แป๊บนึง เราต้องกด E เพื่อเปิดประตู อืม
มืดจังวะ
ตรงนี้โคตรน่ากลัวเลยฮากิวาเก้ไม่ได้หายไปไหนใช่ไหม ดูกด control ยากใช้คีย์บอร์ดหลักดีกว่า
เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย
ฉันจะพูดเป็นลางสิเพื่อน โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมดไอสัตว์
โอ้ย ไม่ได้ยินเสียงไม่ตกใจอะไรทั้งนั้นแหละใช้พลังงาน
ถึงตรงไหนวะ
lightsaber โอ้น่ากลัวมาก ทำไมแขนมันยาวจังวะ
มันคือปีด โอ้ แหลก
โอ้ไฟ โอ้
อู้แหลก
โห
อู้ความแหลกนี่มัน อู้ render แสงเยอะขนาดนั้นเลยเยอะแหลกจังวะ
ไม่ไงบอกแล้วเดี๋ยวก็หาย
อ้าว อ้าวหายไปไหนอะอ๋อไม่เคยยืนอยู่ตรงนี้สินะ
เดี๋ยวก็หาย
ฮักกี้วักกี้เอ่อในปีหนึ่งเก้าแปดสี่ เออช่างแม่งขี้เกียจอ่านยาวเกินไป อันนั้นน่าจะไปไม่ได้เพราะเราไม่มีมือสีแดงนั่นคืออะไรวะ Innovation ไม่รู้อะ เสียงมันขึ้นคิดเลขเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงโทษที่ไม่ได้ยิน
ท่านผู้ชมเห็นมือเปล่า เพื่อนไอเห็นมือเปล่า
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นเลยสักนิด
จับมือหน่อยเอ้ยจะจับมือไปไหน มานี่ โอ้ ไปกลับกูเกลียดทางมืด
โอ้เปิดไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจ
เฮ้ยแจสกรรม
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
จำสแกร์
จะเคยดูมาผ่านๆแต่ก็น่ากลัวอยู่ดี กูไม่กล้าไปทางมืดเลยทางนี้แม่งมืดกว่า สีเหลืองอยู่ตรงไหนอะ
นั่นไงถังขยะสีเหลือง ถังขยะรีไซเคิล
ไม่หมายถึงว่าซีดี ซีดีแผ่นสีเหลืองอยู่ไหนวะ กลับไปหาไหม
ว่าอยู่ในห้องมืดๆอะ
ไม่น่ามีนะ ไปดีกว่า
น่ากลัวไอ้เหี้ยเกม
เออ อะไรอะ
เกมผีบนโทรศัพท์แม่งแทบจะไม่น่ากลัวเลยสัส น่ากลัวทุกเกมเลย
บนโทรศัพท์มันก็เป็นเกมน่ากลัวเว้ยแต่เสียตังค์ อืมอันนี้คือกูต้องตามหาไอ้แท่งเคียนั่นใช่ไหม โอ้ อืมโอ้
หาง่ายจังวะอุ้ยหัวหัวเด็ก
มาเสือไอ้สัตว์
ไม่หันหลังดิ
ทำไม
นั่นแหละตรงพื้นอ่ะ
เออว่ะ <laughs> ถ้ามีวิญญาณอยู่มันคงโกรธกูอะ เล่นหัวกูหาพ่อมึงอะ <laughs> ที่ไหนวะ
โอ้น่ากลัวมาก เล่นเองคนเดียวตอนตีสาม
เล่นอะไรกดลบเกมไป
ถังสีเขียว สีเหลือง
เฮ้ยนี่ไง
โอ้
มีครบยังวะ
เจอแล้ว
ครบ อืมไปยังไงวะ
เนี่ยเปิดตรงนี้แล้วฮักกี้วุกี้ก็ออกมาไง
ออกมาแล้วพี่อะไรแต่ไม่อนุญาต
เหี้ย
<laughs> ไม่อนุญาตไม่อนุญาตครับไม่ต้องออกมา สรุปสีเหลืองอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ขี้เกียจหาละ เสียงวิ่งโคตรเหี้ยเลย อะไร
นากี้ก็ฮากี้วุกี้ก็ออกมา
มันจะโผล่มาตรงนี้กูจำได้กูเคยเห็นพี่แตงทำอยู่
หมดเรื่อง
อะไร โอ้
อู้ถุงมือสีแดง เปิ้ลตรงนั้นมีอะไรเปิดตรงนั้นก่อนเลย
อันนั้นคือ
เห็นไหม
อะไร ไม่ถึง เฮ้ยเหี้ยแม่งตกใจ
เหมือนตัวเองเลยเหมือนตัวเองเลย
ไปดีกว่า
หันไปเจอ jump scare
โอ้ The heat of for my team เอาง่ายๆขึ้นไปอยู่ด้านบนนั้นแล้วก็อันนั้นดีกว่า อะไรไม่เห็นเลย เอาไปไหนเนี่ย
เอ้า
ไปไปไป
ไม่ตายเลยอ่ะ
เกลียดที่แคบๆมากเลยแคบๆมืดๆนะน่ากลัวไอ้สัตว์แต่ใต้ผมไม่กลัวไม่รู้เป็นไร โอ้ยอะไรตกใจหมดโอ้ โอ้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  แตกแตกแตก
มันที่อะไรไหลมาวะ
โอ้เมื่อกี้ไม่โหลดด้วยแหลกเกิน โอ้ โอ้โอ้โอ้บั๊กเอา อู้ อู้แหลก
ไปทางไหนต่ออ๋อไปทางที่แบบใช้มือสองมือเปิดอะ
ยังยังไปไม่ได้อะ ต้องทำไงก่อนวะอันนี้ก่อนป่ะ <laughs> อ้าว
เอ้า
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
คืออะไรวะ
Factory?
Playing with toys when I was young was so magical.
นั่งเสียงพนักงานคุยกัน
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older.
โอ้โห แหลกแหลกแหลก
I don't think anyone ever...
ชาร์จพลังงาน อืมผู้สาร สารมือเหรอใช่
อ้าวไม่ถึงเหรอ อันนี้อ๋อ โอ้ยเหี้ยอ้าว what the fuck มันดึงไปได้ไงวะ
เนียนอ่ะ
ไอ้มึงงงไว้เพื่อนมันดึงได้ไง ผ่าน ผ่านแล้ว โอ้ ใครมันจุดประทัดวะจากตรงนี้ อ้าว ทำไงต่อนี่อ่ะ เอาผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ ผ่านแล้วต้องทำ อ่าแม่ว่าไงเนี่ยไอ้แกนี่กูตกใจหมด
คือเหี้ยอะไร
เหี้ย ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ยกูเปิดตาไว้ดังเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาเอามา กล่องเชี่ยนี่โอ้ โอ้นี่ไง
อะไรวะ ในที่สุด
เห็นไหมวะ ฮะโอ้นี่ไงอ้า ไอสัตว์กูเพิ่งเห็นไหมไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็หายเอ้า
พลังดิ
หายไป
เชี่ย
ไปละ
ซัดกูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่
หายไป แหลกไอ้เหี้ย คงจะถึงฉากไล่ล่าแล้วสินะ
ซัดเด็กเยี่ยม
โอ้ยเหี้ยแม่งไป
ยืนสะดุ้งไอ้เหี้ยโว้ยสัส อันตาหลังมีคนนี้กูได้ยินเสียง
ไปทางไหนไปทางไหนกูแหลก ไปไปไปดิไปไปทางไหนอะทางไหน ไป ไป
ไอ้เหี้ยเอ็กซ์หาย
โดดกระโดดกระโดดนี่ไอ้แก อะไรอะไร ลงมา เออ
คากิวกิไม่เหลือเลยเหรอ
เออทำไมมันมีเลือดอ่ะ หุ่นยนต์มีเลือดด้วยเหรอ
คนจะอยู่ในกิ คนจะอยู่คนจะอยู่ในกี่เมื่อกี้หรือเปล่าวะ
เออ ไอ้เหี้ยกูตกใจกลัวหมดเลย ลงไปน่าจะลึกอยู่นะ
นายตายใครสร้างโรงงานวะกูยังหัว
นั่นแหละ no run stop no go back run danger turn around run จับแล้วไม่ขยับด้วยไอ้เหี้ย
แล้วทำไมทางมันหลอน
ตามเนื้อเรื่องคือมันให้เรามาตามหาไอ้ดอกไม้เชี่ยเนี่ย โอ้
ทำไมมันหลอนจังวะ
โอ้ดูดูแสงดูแสงของไม้ มันมีเสียงเพลงเบาๆประตูอะไร <laughs> น่ากลัว อืม <laughs> โอ้ยตั้ง ทำไมเป็นสีแดงเนี่ย
เงาเหี้ยแล้วน่ะ
เออเงาเลยวะ ใครโทรหากูวะแป๊บนึงนะ
โยโยโยไอ้พงกูมาดูละ
แป๊บนึงนะเพื่อน ฮัลโหลมีอะไรพี่
ทำไรทำไร
อัดคลิปอยู่พี่อัดคลิปอยู่
เอาไม่ได้ stream เหรออัดคลิปอ่ะ
ผมอัดเกมผีอยู่พี่ลบ จี ที เอ ไปอะเพื่อมาอัดเกมผีเลย
เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมผีกันนะฮะ
ไอ้เหี้ยไม่น่าใช่พี่ไม่ใช่
แล้วตอนนี้โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้มองไปทางซ้ายสิ
พี่ ผมผมอัดมาจะจะจบจะจบคลิปแล้วเนี่ย
ฮะ เอาเอาละ
เออคลายแม็กแล้ว
ไม่
โอ้ย
You opened my case.
เอาจะได้นะป๊อปปี้
เสียงเหี้ยแล้วน่ะ เอากูไดีเสียง
ใช่ไงกูให้การเข้าถึงเสียง chapter หนึ่ง โอเคท่านผู้ชมจบละ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบก็ตบหัวเพื่อนกูนะครับ
เอา
ใช่ไหมไอ้
เอาต่อตรงหัวกูไม่ไม่ไม่
<laughs> เฮ้ยไปไปเข้ม
Ay. Nowadays I can't love. Tired of dealing with heartbreak and all the fake love. Tired of giving all my faith and then we break up. Try to smile through the pain, I think I hate love.